น้ำใครอ่ะเต
น้ำหนู
กินได้ปะ
ได้
เต้หนูเคยเข้ามาทำไมเดี๋ยวป้าดูตรงนี้ป้าจับ
สวัสดีทั้ง75ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูน้องน่ารัก
เดี๋ยว
นะครับดูน้องน่ารัก แม่หญิงลีเอาแล้วครับแม่หญิงลีโดนทับอีกแล้วครับ
นี่
แม่หญิงลีศรีสมร สวัสดียามเช้านะครับพี่กุ๊กกุ๊กสวัสดีครับน้องแฝดอยู่ใต้ท้องแม่ตลอดเวลา หิวนมจะอาการแบบนี้ ครับถ้าไม่หิวนมก็จะเป็นแบบนี้จะเล่นนะครับ
อะไร
แต่ถ้าเขาเดินพัวพันแม่เขาเนี่ยดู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 อิจฉาดูทับแล้วดูดูหญิงเล็ก หญิงเล็ก หญิงเล็ก
มาดิมาดิมาดิ อย่าเข้ามานะลูก
โอ้โห
ไปนอนก่อน
นะครับดูปฏิกิริยาเขานะครับมัน บ่งบอกว่าปกติแล้วนะครับ ปกติ เดือนกว่าครับเดือนกว่าไม่ได้กี่เดือน
ไป
สวัสดีทั้ง75ท่านนะครับมาทักทาย78ท่านขอคนละไลค์และแชร์นะครับ สวัสดีครับพี่แขก
นอนเลย
ผมจะไปจ่ายค่านี้เขาเลย
แม่ เอาเต้หนูกินอะไร หนูกินข้าวอะไร เอาไปแม่เดินทางโน้นเดินฝั่งโน้นเดินไปทางนี้ก็ได้ป่ะ เอาอะไร
เอาข้าวผัดไข่เจียวซอสมะเขือเทศ
ข้าวผัดไข่เจียวใส่มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศด้วย
เอามะเขือเทศนะไม่ใช่
สวัสดี87ท่านครับมาทักทายพูดคุยกันใครไม่เคยคุยกันเนี่ย เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้
เอาเนื้อไข่ดาวนะ
นอนแล้วนอนแล้วนะ นอนแล้วนะ เวลานอนของหญิงเล็กแล้ว
ไม่ให้มานะต้องนอนนะ
ครับ91ท่านขอบคุณครับนะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วมานั่งพูดคุยกันนะ ครับมานั่งพูดคุยกันจะได้ รู้ว่าไผเป็นไผกันบ้างนะครับอย่าแอบดูอย่างเดียวนะน้องตั้มฉีดยาแล้วไม่กัดรับประกันไหมครับ ไม่กัดกัดได้ก็ไม่บ้า
เต้หนูเอาไปนอกก่อนเยอะ
กัดได้แล้วก็ไม่บ้านะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาดูน้องแฝดมาดูน้องแฝดกันทุกวันนะที่นี่นะครับ
ไม่กินนมเหรอ
น้องแฝดก็ อัปเดตเมื่อช่างแล้วเมื่อเช้านี้ใครยังไม่รู้ โอ้โห ข้างหลังเนี่ยก็มาส่ง อะไรกันแล้ว
เก่งจังเล
นอนกันแล้วนอนกันแล้วนอนกันแล้วนะครับ
เคยแล้ว
<laughs> อ่อนอ่อน อ่อน อ่อนโอ้ยหญิงเล็ก
นอน
นอนแล้วนอนแล้ว
นอน อย่าจะไปดันน้อง
ไข่ใหญ่ยังไม่นอนไข่ใหญ่ไม่นอนเอาแล้ว
โอ้ลูกก็มีเสื้อช้าง ดันน้องดันน้องดันน้องดัน
แย่งแย่งแย่งเอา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  นั่นมาแล้ว
เอ๊ะบอกว่าอย่าเข้ามาเดี๋ยวแม่พาออกไปไม่ โอ้โหอันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
อะไรเนี่ย
เออ นะแย่งกันนอนแล้วแย่งกันนอนแล้ว นี่ครับ ศึกชิงหมอนภาค11นะครับ
พี่เขาเก่ง
ชิงหมอนภาค11
นอนละนอนละ
โอ้ ขาตัน
ไม่ยอมกัน
เออ
ไม่ยอมกันไม่ยอมกันทับแล้วทับหน้าแล้ว ทับแล้วตูดทับแล้ว ทับแล้ว
โอเค
ไม่ยอมกันจริงๆครับ
ตัวเล็กแต่สู้ ตัวเล็กแต่สู้อ่ะดูดิ
ตัวเล็กตัวแสบครับ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
อันนี้เวลากินนมแม่ทำไงกินพร้อมกันเหรอ
เอาแล้ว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  เอาแล้ว
จะไปแล้วจะไปแล้วไม่นอนจะไปแล้ว
โอ้ ดูโผล่หน้าวันนี้นะดูทำ
คอเคลียร์คอเคลียร์
นอนนอน นอน
ไม่ได้เริ่มเลยเหรอ มันจะเท่าน้องช้างเลยเหรอ